สดีครับใครกำลังมองหาวัวรุ่นๆไปเลี้ยงนะครับใครกำลังมองหาวัวรุ่นๆไปเลี้ยงนะครับจะไปไล่ทุ่งหรือจะไปขุนก็แล้วแต่นะครับวัวสาวัวชุดนี้มีสี่ตัวนะครับวัวชุดนี้มีสี่ตัวอายุดีๆนะครับอายุประมาณสิบห้าเดือนนะครับวัวพวกนี้อายุประมาณ สิบสี่ สิบห้าเดือน สูงอยู่ประมาณเมตรสิบเจ็ดถึงเมตรยี่สิบนะครับสูงอยู่ประมาณเมตรสิบเจ็ดถึงเมตรยี่สิบนะครับชุดนี้มีสี่ตัวนะครับชุดนี้มีสี่ตัวเพศผู้นะครับเพศผู้ ดูครับใครกำลังมองหาไปเลี้ยงไปขุนนะครับลองเอาชุดนี้ลองพิจารณาดูครับ นี่ครับอายุดีๆนะครับตัวละ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับตัวละ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ มีสี่ตัวนะครับมีสี่ตัว เฮ้ย เฮ้ย ตัวละ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ